ถือเป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับคนไทยไม่น้อยกับการสวมเสื้อเหลือง Bike for Dad และร่วมกิจกรรมปั่นในวันศุกร์ที่ผ่านมาสำหรับศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกตอนนี้อย่างเจมี่วาร์ดี้ ซึ่งนัดที่เอาชนะเชลซีไปได้สองประตูต่อหนึ่ง เขาก็สามารถกลับมาทำประตูได้อีกครั้งหลังจากเท้าบอดในนัดก่อน ซึ่งผมก็ได้ถามแซวๆหยอกๆวาร์ดี้ไปนะครับ ว่าถ้านัดนี้กลับมายิงได้ เขาอยากจะลองฝึกซ้อมด้วยการปั่นจักรยานถี่ขึ้นบ้างหรือเปล่า ไปฟังคำตอบกันครับ
Are you what if you bike today and tomorrow you start scoring a lot of goals? Are you gonna bike a lot more
<laughs>
during training?
Well, we'll have to see. Um, it's a nice, it's a nice bike, so I might be purchasing, but um, no, obviously tomorrow we'll be going back and getting on the training field.
All right.
วาร์ดี้ย้ำครับว่ายังไงก็ต้องซ้อมแบบเดิมๆก่อน แต่ว่าการออกมาปั่นจักรยานแบบนี้ก็ช่วยทำให้เขาสดชื่นขึ้นมาก นอกจากนี้เขายังได้พูดถึงความสัมพันธ์กับคนไทย ที่เริ่มผูกพันกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
What's uh, your impression about Thai people? I know you have, you must have been involved with a lot of Thai people lately.
Yeah, yeah. I mean, obviously we, we go out to Thailand with, um, with the owner, and it, it's brilliant when we're there. We get made to feel, feel like the Thai people themselves, and, and there's a lot of obviously Thai media coming over to, to see what we're doing while we're, we're in the football aspect of it, and it's brilliant for, for everyone, and, and obviously the people in Thailand see that at the moment the club's doing so well.
นอกจากนี้ทีมข่าวเรายังได้หยอกล้อกับเวสมอร์แกน ปราการหลังคนสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้ก่อนทำกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ ซึ่งเวสบอกกับเราว่า เคล็ดลับสำคัญในวันศุกร์ที่ผ่านมา คือต้องกลับไปฝึกซ้อมแบบไม่เจ็บครับ
How do you prepare for today?
Uh, stretches, make sure you warmed up properly. You know, we don't want no injuries.
เวสทำได้อย่างที่รับปากครับ ปั่นไม่เจ็บแถมยังโชว์ผลงานได้สวยงาม รับมือกับเกมรุกของเชลซีได้อยู่หมัด จนสามารถเก็บชัยชนะไปได้อย่างสวยงาม สองประตูต่อหนึ่ง Noppatjak Attanon เนชั่นทีวี รายงานจากประเทศอังกฤษ